พี่บิว นี่พี่แน่ใจนะว่าพี่จะปิดปากตัวเองแบบนี้อ่ะ
อืม
เฮ้ยเกิดมามีปากวาจาสิทธิ์ก็ลำบากแบบนี้สินะ
ไอเด็กเวรขับเร็วขนาดเนี้ยรีบไปเฝ้ายมบาลที่ไหนเนี่ย ตายแล้ว ลืมเลยว่าปากเราศักดิ์สิทธิ์
ใช่แล้วค่ะ ปากฉันอะศักดิ์สิทธิ์มาก พูดอะไรอะสิ่งนั้นก็จะเกิดขึ้นจริง แต่ด้วยความที่ฉันเป็นคนใจร้อน ปากฉันก็เลยให้โทษมากกว่าให้คุณ ใกล้เวลาเลิกงานแล้ว เก็บของเลยดีกว่า หวังว่าจะไม่มีงานให้แก้นะ เฮ้ย
งานพวกเนี้ยแก้ให้หมด
ทำไมอะคะหัวหน้า
ก็เธอทำผิดหมด เธอก็ต้องแก้สิ
แต่ว่านี่มันใกล้เวลาเลิกงานแล้วค่ะ ขอแก้พรุ่งนี้นะคะ
ไม่ได้ งานนี้ต้องใช้พรุ่งนี้เช้า เธอเป็นคนทำผิด เธอก็ต้องแก้ให้เสร็จภายในวันนี้ ถ้าไม่เสร็จไม่ต้องกลับบ้าน
อะไรนะคะ
ช่วยไม่ได้ ใครใช้เธอทำผิดเองล่ะ รีบๆแก้เข้า
โอ้โห มันจะใช้งานหนักเกินไปนะ แบบเนี้ยแม่จะใช้ให้บริษัทเจ๊งไปเลย เยอะจัง ซองอะไรคะหัวหน้า
เงินเดือนเดือนสุดท้ายของเธออะ แล้วพรุ่งนี้เธอก็ไม่ต้องมาทำงานที่บริษัทแล้วนะ
หมายความว่าไงคะ หัวหน้าไล่ฉันออกเหรอคะ
ฉันไม่ได้ไล่แค่เธอออกหรอก ฉันไล่พนักงานทุกคนออกหมดนั่นแหละ
ทำไมอะคะหัวหน้า
บริษัทของฉันขาดทุนน่ะ ก็เลยดำเนินการกิจการต่อไม่ได้อะ ฉันก็เลยต้องปิดบริษัทอะ หรือว่าจะพูดให้เข้าใจง่ายๆ ก็คือว่าบริษัทของฉันน่ะกำลังจะเจ๊ง
ยายบิว ลืมไปเลยอะถ้าบริษัทเขาเจ๊งฉันก็ตกงานนี่หว่า ไม่น่าปากพ้อยนะ โอ๊ยเจ็บ ในเมื่อฉันเลิกนิสัยปากไวใจร้อนไม่ได้ ฉันก็เลยต้องแก้ไขปัญหาด้วยการล็อกกุญแจใส่ปากตัวเองซะเลย โห คนอะไรอ่ะ ทั้งหล่อแถมรวยด้วย เฮ้ย หรือว่าเราจะพูดให้เขามาชอบเราดีนะ ไหนๆก็ไม่มีงานทำแล้ว จะได้มีผู้ชายรวยมาเลี้ยง เฮ้ย ไม่ได้สิยายบิว พ่อกับแม่สอนว่าต้องรู้จักพึ่งพาตัวเอง
ได้ครับ ตามนั้นเลยครับโอเคครับครับผม เฮ้ย ผ้าเช็ดหน้าผมเองครับ ขอบคุณนะครับ เฮ้ยมือถือ คุณจะห้ามทำไมเนี่ย เฮ้ย อะไรกันเนี่ย
ขอให้มันสะดุดขาตัวเองล้ม
เฮ้ย คุณทำได้ไงเนี่ย
อย่าเพิ่งถาม ไปจับมันเร็ว
นี่ มาเลย
นี่ ฉันปล่อยแน่ แต่ไปปล่อยในคุกนะ ไป
ไป เฮ้ย ไปเลย ขอบคุณมากเลยนะครับที่ช่วยผมจับโจรส่งตำรวจเนี่ย
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ คนชั่วแบบนั้นน่ะ สมควรแล้วค่ะที่ต้องไปนอนในคุก
ว่าแต่คุณทำแบบนั้นได้ยังไงครับ ที่สั่งให้หมอนั่นเนี่ยสะดุดขาตัวเองล้มอะ
<laughs> ฉันไม่ได้สั่งค่ะ ฉันก็แค่พูดลอยๆอ่ะ ไอ้หมอนั่นน่ะ มันดันสะดุดจริงๆ
นี่ถ้าคุณไม่บอกเนี่ยผมคงคิดว่าคุณมีพลังพิเศษแล้วนะครับ เออว่าแต่จะเป็นอะไรไหมครับ ถ้าผมอยากจะชวนคุณไปทานข้าวเนี่ยเพื่อเป็นการตอบแทน
โห ใจดีขนาดนี้ได้เป็นแฟนก็คงจะดี เฮ้ย อีวิวเผลอพูดออกไปอีกแล้ว
พูดอะไรเหรอครับ
อ๋อไม่มีอะไรค่ะ
ว่าไงครับ สรุปเย็นนี้คุณว่างไหมครับ
เออ ไม่
นี่ผมจริงจังนะครับเนี่ย ผมว่า ถ้าคุณยังโสดเนี่ย เรามาทำ
ไม่ค่ะ เออคุณคะ ไม่ว่าคุณจะรู้สึกอะไรตอนนี้อ่ะคือฉันอยากบอกว่ามันไม่เป็นความจริงนะคะ ที่คุณรู้สึกอ่ะ มันเป็นเพราะว่า ปากฉันเองอะค่ะ
คืออะไรครับผมไม่เข้าใจ
ถ้าไม่มีอะไรแล้วอ่ะ ฉันขอตัวก่อนนะคะ
เอ้ยเดี๋ยวครับคุณ
คุณมาได้ไงเนี่ย
ก็เมื่อวานผมมาเจอคุณที่นี่ครับและผมก็เป็นคนมาส่งคุณที่นี่ ผมก็เลยมาดักรอคุณนะครับ
โอ้ย ท่าทางจะอาการหนักนะเนี่ย เอาไงดีวะ เออ คุณกลับไปเถอะค่ะ ฉันมีธุระ
มีธุระหรือว่ารังเกียจผมกันแน่ครับ
โอ้ยคุณ ฉันจะไปรังเกียจคุณทำไมอะคะ ดูคุณสิ มีอะไรให้รังเกียจบ้าง ฉันต่างหากที่ไม่คู่ควรกับคุณอะ
แต่ผมชอบคุณนะครับ
เออ คุณไม่ได้ชอบฉันหรอกค่ะ คือ ความจริงแล้วอะ ฉันมีพลังวิเศษบางอย่าง นั่นก็คือ เวลาฉันพูดอะไรออกไปแล้วอะมันก็จะเกิดขึ้นจริงๆ แล้ว ฉันก็เผลอพูดว่า ถ้าคุณเป็นแฟนฉันก็คงดี คุณก็เลยรู้สึกแบบเนี้ย
แล้วมันไม่ดีเหรอครับ ที่คุณสามารถสั่งให้ผมชอบคุณได้อะ
ไม่ค่ะ ความรู้สึกอะมันต้องออกมาจากใจ ไม่ใช่เวทมนต์หรือว่าการบังคับ ฉันอยากให้เขาชอบฉันจริงๆ ไม่ใช่เพราะว่าวาจาสิทธิ์ของฉันอะ
ผมเข้าใจแล้วครับ ถ้าคุณคิดว่าที่ผมชอบคุณเนี่ยเพราะวาจาสิทธิ์ของคุณ งั้นคุณลองสั่งให้ผมเกลียดคุณไหมล่ะครับ
เออ หมายความว่าไงคะ
ก็เพื่อพิสูจน์ไงครับ ว่าที่ผมเป็นอยู่เนี่ย เป็นเพราะปากคุณจริงๆ
ก็ได้ค่ะ ถ้างั้นเนี่ย ฉันขอสั่งให้คุณเกลียดฉัน นี่มันอะไรกันนะคะ ทำไม
ทำไมน่ะล่ะครับ ก็เพราะว่าคำพูดของคุณเนี่ยไม่ได้กำหนดความรู้สึกของผมไงครับ ที่ผมชอบคุณเนี่ย เพราะว่าผมประทับใจคุณตั้งแต่แรกแล้วครับ เพราะคุณแปลกดี ทีนี้คุณเชื่อหรือยังครับ ว่าผมชอบคุณจากใจจริงๆ
หรือว่า ปากฉันจะไม่ศักดิ์สิทธิ์เหมือนเดิมแล้วอะ
หรือไม่บางทีปากของคุณก็อาจจะไม่ได้ศักดิ์สิทธิ์ตั้งแต่แรกนะครับ ทุกอย่างที่เกิดขึ้นจริงหลังจากคำพูดของคุณเนี่ย บางครั้งมันอาจจะเป็นความบังเอิญ หรือไม่ก็ คนพวกนั้นเขาก็อาจจะทำตัวเขาเองก็ได้
จริงสิคะ ไม่ว่าปากฉันจะศักดิ์สิทธิ์หรือไม่เนี่ย ฉันจะต้องไปสนใจทำไม ขอแค่ฉันไม่พูดทำร้ายหรือบังคับขู่เข็นใคร แค่นั้นก็พอแล้ว แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยคือต้องพูดแต่สิ่งดีๆต่างหาก ขอบคุณนะคะที่ทำให้ฉันเนี่ยได้สติ ฉันเชื่อแล้วค่ะว่าคุณ ชอบฉันจริงๆอะ ถ้างั้น เราไปเดทกันเลยไหมคะ
ถ้างั้น เชิญขึ้นรถเลยครับ
คุณว่าครับเรียบร้อยแล้วครับ
ขอบใจมากนะจ๊ะ แล้วก็ขอโทษนะ พอดีว่าห้องเนี้ยมันไขกลอนยากนิดนึงอะจ้ะ ช่วงนี้ฉันเลยอยากให้ยามอาร์ตอะมาช่วยไขให้ตอนเช้า แล้วก็ช่วยล็อกให้ตอนเลิกงานนะ พอดีว่าในนั้นมันมีของมีค่าอยู่กุญแจก็เลยต้องเก็บไว้ที่ฉันนะจ๊ะ
อ๋อครับไม่เป็นไรหรอกครับเรื่องงานนี้สบายอยู่แล้วครับ
แล้วก็ขอบใจเธอมากนะกี้ที่หาคนทำงานได้ดีขนาดเนี้ย ทั้งขยันแล้วก็มีน้ำใจด้วย
ขอบใจอะไรกันล่ะคะผู้จัดการ ฉันยินดีทำให้อยู่แล้วค่ะ
โอเคจ้ะอ่ะ อันนี้เรียบร้อยนะ ตอนนี้ก็เย็นมากแล้วอ่ะ เดี๋ยวฉันกลับก่อนนะ เจอกันพรุ่งนี้นะจ๊ะ
ค่ะผู้จัดการเดินทางปลอดภัยนะคะ
เดินทางปลอดภัยนะครับ
นี่เอกสารค่ะ ผู้จัดการเป็นอะไรหรือเปล่าคะ
ก็ยามอุ้ยอะสิ จู่ๆก็มาขอลาออกกระทันหันน่ะทั้งที่อาทิตย์หน้าเนี่ย ลูกค้าก็จะเอาเครื่องเพชรมาฝากถ่ายโฆษณาเราด้วยอะ นี่ถ้ายามอุ้ยออกนะ พี่ก็ไม่รู้ว่าจะหาใครที่ไหนที่ไว้ใจมาเฝ้าของราคาหลักล้านได้เนี่ย
หลักล้านเลยเหรอคะ
ใช่ ปวดหัวมากเลยลูกน้องแต่ละคนเนี่ย พี่กลับบ้านไปเถอะค่ำละ
ค่ะผู้จัดการ เฮ้ย นี่มันลูกน้องเจ๊แอนนี่ที่แกเข้ามาได้ไงเนี่ย
เข้ามาได้ไงอ่ะไม่สำคัญหรอกแต่แกรู้ใช่ไหมว่าฉันมาทำอะไร
เฮ้ย อย่าทำอะไรฉันเลยนะ
ก็ถ้าไม่อยากให้ทำอ่ะแกก็รีบหาเงินมาคืนเสี่ย เสี่ยให้เวลาแกแค่1 อาทิตย์ต้องคืนทั้งต้นและดอก ก็ถ้าไม่อย่างนั้นน่ะ แกเตรียมบอกลาพ่อแม่ได้เลย
จะเอาเงินที่ไหนไปคืนวะเนี่ย เครื่องเพชร ใช่ เครื่องเพชรที่ลูกค้าเอามาถ่ายโฆษณาไง
เป็นยังไงบ้างวะไออาร์ตเรียบร้อยปะ
ระดับเสืออาร์ตอะ แค่นี้จิ๊บจิ๊บ
สุดยอดแกคิดได้ไงเนี่ยเอาแป้งปาท่องโก๋มาปั๊มกุญแจเนี่ย
อ่ะ นี่แกลืมไปแล้วเหรอ ว่าฉันเนี่ยเคยเป็นพ่อค้าปาท่องโก๋มาก่อนอะ
ฉันจะไปลืมได้ยังไงล่ะก็ฉันเองอะที่เป็นคนอัญเชิญแกมาจากแผงปาท่องโก๋อะ
ว่าไงเสืออาร์ต
เอ้ากี้ ไปไงมาไงเนี่ยฮะ
ตั้งใจมาหาแกนั่นแหละ
มีเรื่องอะไร
มีงานปล้นง่ายๆมาให้แกทำ
ไม่เอาฉันไม่ทำแล้วอ่ะ แกก็รู้ว่าฉันเลิกทำไปแล้วครั้งก่อนเนี่ยติดไปตั้งหลายปี เบื่อนอนคุกเว้ย
เฮ้ยช่วยฉันหน่อยเถอะนะครั้งเดียวแกมันจำเป็นจริงๆ
ไม่เอาอ่ะกลับไปเลยไป
ส่วนแบ่งแก500,000
500,000เลยเหรอวะ
เออ งานง่ายๆด้วยรับรองแกไม่ต้องไปนอนคุกอีกแน่นอน
นี่นายทำปาท่องโก๋ขายเองเหรอ แล้วทำไมไม่ขายต่ออะมาทำงานเป็นยามแบบเนี้ยเราจะได้เงินเท่าขายปาท่องโก๋เองเหรอจ๊ะ
เออพอดีช่วงนี้อาร์ตมันขายไม่ค่อยดีอะค่ะคู่แข่งมันเยอะฉันก็เลยชวนมันมาสมัครเป็นยามที่เนี่ยค่ะเห็นว่าผู้จัดการต้องการคนที่ไว้ใจได้อยู่พอดี
ใช่ครับเป็นอย่างที่คุณกี้พูดนั่นแหละครับ
อืมก็ดีนะเพราะว่าอาร์ตเป็นเพื่อนกี้อ่ะฉันก็เลยไว้ใจได้เปลาะหนึ่งเพราะว่ากี้ก็ทำงานกับฉันมานานละ เอาเป็นว่า เริ่มงานพรุ่งนี้เลยแล้วกันนะ
จริงเหรอครับผู้จัดการ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ เออ นี่นางเกะ พรุ่งนี้อย่าลืมเอาเพชรปลอมที่จะมาสลับด้วยล่ะ
เออ รู้แล้วน่ะ รีบกลับบ้านกันเถอะ จะได้รีบไปเตรียมของอะ
นี่ครับ
ขอบใจจ้ะ งั้นวันนี้เดี๋ยวฉันกลับเลยแล้วกันนะ พอดีมีนัดอะ
ครับ
เป็นไง ได้กุญแจมาไหม
กี้ ได้เอาเพชรปลอมมาไหม
ไม่พลาด
เยี่ยม
สวัสดีค่ะคุณลูกค้า
พอดีฉันมาขายเพชรอะค่ะ
ค่ะ
นี่ค่ะ
ค่ะ
เพชรชิ้นเนี้ยราคาต่ำๆก็ล้านหนึ่งเหรอวะ
น้อง เป็นไงอ่ะ ให้เท่าไหร่
ขอโทษด้วยนะคะคุณลูกค้า เพชรนี้เป็นเพชรปลอมค่ะ
ฮะ
เพชรปลอม
เพชรปลอม
มันจะเป็นไปได้ยังไงอะน้อง น้องดูให้มันดีๆนะ เพชรเนี้ยเพชรจริงนะน้อง
เพชรปลอมมันถูกละ
สวยแล้ว
จับมาเลยค่ะคุณตำรวจ
โอ๊ย
มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย แกคงอยากรู้แล้วสิ ว่าเพชรที่แกเอามาขายเนี่ย มันเป็นของปลอมได้ยังไง ฉันจะเล่าให้พวกแกฟังก่อนที่พวกแกจะติดคุกแล้วกัน อืม ในอาร์ตนี่ก็ทำปาท่องโก๋หอมดีเหมือนกันนะเนี่ย
รีบกลับบ้านกันเถอะ จะได้รีบไปเตรียมของอะ
กี้ ฉันฝากเอาเอกสารเนี่ยไปให้ฝ่ายบุคคลทีนะจ๊ะ
ได้ค่ะผู้จัดการ งั้น ก็หมายความว่า
หมายความว่าเพชรจริงอ่ะก็อยู่ที่พวกแกมาตลอดยังไงล่ะ คุณตำรวจคะ ลากคอพวกมันไปเลยค่ะ
เฮ้ย
ผู้จัดการคะฉันขอโทษค่ะฉันผิดไปแล้วค่ะฉันสำนึกผิดแล้วนะคะ
ผมก็เหมือนกันครับผมไม่อยากติดคุกอีกแล้วครับผู้จัดการ
มาคิดได้ตอนเนี้ยมันก็สายไปละ เอาตัวไปเลยค่ะคุณตำรวจ
ผู้จัดการ
คุณ ผู้จัดการครับผู้จัดการ